TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคุณอ๋อสวัสดีครับผม
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปย้อนวันวานกันนะคะ ภายใต้หัวข้อที่ว่า วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ฟังนะครับไปเยี่ยมชมสักการะและก็ไปเที่ยววัดสำคัญวัดหนึ่งนะครับในเขตกรุงเทพชั้นใน เป็นโบราณสถานสำคัญของชาติขึ้นทะเบียนกรมศิลปากร นั่นก็คือวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามนะครับซึ่งเป็นวัดประจำล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับวัดนี้มีพื้นที่เล็กมากครับถ้าใครมาที่วัดนี้แล้วจะต้องตกใจว่านี่เหรอเป็นวัดหลวงนี่เหรอเป็นวัดประจำล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ ซึ่งวัดนี้นะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารมีพื้นที่เพียงแค่สองไร่สองงานเก้าสิบแปดตารางวานะครับ เหตุผลที่วัดขนาดเล็กเนี่ยถ้าในทางของศาสนาเนี่ยมันก็สอดคล้องกับความเป็นเถรวาทหรือหีนยาน ซึ่งตามหลักเนี่ยคำว่าหีนยานเนี่ยแปลว่ายานเล็กนะครับซึ่งจะมีการพูดเทียบเคียงกับมหายานก็คือยานใหญ่ เวลาเราบอกว่ามหายานก็คือสถานที่ที่จะไปสักการะบูชาที่เป็นศาลเจ้าต่างๆนะครับเช่นตัวเราเอี้ยนาจาจี้กงปึงเท่ากงมาอันนี้เรียกว่าเป็นมหายาน ส่วนพุทธของเราเป็นเถรวาทซึ่งทางมหายานจะเรียกพวกเราว่าเป็นหีนยานคือยานเล็กเพราะฉะนั้นมันก็สอดคล้องกับที่ล้นรัชกาลที่สี่นั้นทรง ให้สร้างอะไรเล็กๆไม่ต้องใหญ่เหมาะสมกับความเป็นหีนยานเถรวาท แล้วก็มีความสะดวกในการดูแลรักษาบูรณะซ่อมแซมด้วยนะครับ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ใกล้กับที่สำคัญอยู่หลายแห่ง ถ้าท่านผู้ฟังหรือคุณอ๋อเดินทางมาที่วัดเนี้ยก่อนจะถึงวัดเนี้ยเราจะมีวังสลานลม วังสลานลมน่ะเดิมน่ะเป็นแค่อุทยานหลวงที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับเพื่อให้ทรงพบกับสวนที่รื่นรมสมกับชื่อนะครับซึ่งสมัยก่อนหน้านั้นเป็นที่ประทับของเจ้านายปัจจุบันยังคงทำหน้าที่เป็นสวนสาธารณะอยู่อยู่ใกล้กับพระบรมราชวัง อีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณวัดราชประดิษฐ์ก็คือสภาองคมนตรีนะครับและก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ขนาดใหญ่มากเลยนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามกับพระบรมราชวัง อีกแห่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คืออนุสาวรีย์หมูหรือปีกุลคุณอ๋อรู้จักไหมครับ
ค่ะ รู้จักค่ะอาจารย์คะ
อนุสาวรีย์หมูหรือปีกุลเนี่ยถ้าใครไปจะอยู่เรียบกับคลองคูเมืองเดิมนะครับอยู่ติดกับคลองเลยอยู่ตรงข้ามกับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม อนุสาวรีย์หมูหรือปีกุลเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์สหชาติเดียวกันความหมายของสหชาติเดียวกันก็หมายถึงว่าผู้ที่ทรงประสูติหรือถือกำเนิดในปีนักษัตริย์ปีเดียวกันเราถือว่าเป็นปีสหชาติเดียวกัน กรณีของการเกิดอนุสาวรีย์หมูเนี่ยคนที่ออกแบบสุดยอดมากก็คือสมเด็จครูแห่งกรุงรัตนโกสินทร์หรือสมเด็จช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอชั้นที่สี่เจ้าฟ้าจิตรเจริญกรมพระยานวิศรานวัติวงศ์ทรงออกแบบหมูปีกุลได้สวยงามมากที่เก๋มากท่านผู้ฟังคุณอ๋อถ้าลองสังเกตดูคือฐานของอนุสาวรีย์หมูเนี่ยเขาก่อเป็นเขามอ เขามอเนี่ยคือเขาหินที่ตั้งสูงๆขึ้นมาที่อยู่ในวัดเคยสังเกตเห็นไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสวนที่คนจีนชอบทำเขาก็ก่อเขามอขึ้นมาแล้วก็มีหมูปรากฏอยู่ด้านบนเจ้านายพระองค์สำคัญก็คือสมเด็จเจ้าฟ้านวิทย์เนี่ยทรงประสูติปีหมูซึ่งเป็นสหชาติปีเดียวกันกับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงในรัชกาลที่หกกับที่เจ็ดด้วยอันนี้คือบริเวณโดยรอบและบริเวณโดยรอบก็มีคลองคูเมืองเดิมซึ่งเราเข้าใจผิดกันหมดเลยว่าเป็นคลองหลอด ความจริงคลองหลอดมันคือคลองที่ไหลลงคูเมืองเดิมนี้อาทิเช่นหลอดวัดมหันนบหลอดวัดราชบพิตรเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจผิดว่านั่นคือคลองหลอดความจริงคือคลองคูเมืองเดิมนี่คืออาณาบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงโดยรอบของวัดราชประดิษฐ์มหาสีมารามนะครับวัดนี้นะครับขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เอกลักษณ์ของที่นี่คือสถิตมหาสีมารามท่านผู้ฟังคุณอ๋อคงจะเคยได้ยินชื่อสร้อยท้ายของวัดนี้คุ้นๆสองวัดคู่กันอาทิเช่นฝั่งตรงข้ามคือวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกับวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนะครับ
ค่ะ
คำหมายของคำนี้คืออะไรสถานที่ทุกแห่งของวัดนี้เป็น เสมาขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเยื่องกายเข้ามาในบริเวณวัดนี้ต้องสำรวมกายวาจาใจเพราะเป็นที่ของอุโบสถศีลทั้งหมดนะครับนี่คือหลักแนวความคิดที่รัชกาลเก้ารสี่ทรงให้ศาสนาพุทธเข้าใกล้ประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วกลับไปสู่วัดปฏิบัติตามพุทธบัญญัติมากยิ่งขึ้น เอกลักษณ์สำคัญในรูปแบบของศิลปกรรมเวลามาเที่ยวเนี่ยเนื่องจากพื้นที่วัดขนาดเล็กมากเนี่ยพระวิหารหลวงที่อยู่ตรงกลางของสถิตมหาสีมารามเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็เก๋ไก๋มากเลยเพราะว่าทรงใช้หินอ่อนประกบกับพระวิหาร การใช้หินอ่อนประกบกับพระวิหารเนี่ยเป็นลักษณะเอกลักษณ์ที่รัชกาลเก้ารสี่ทรงพระราชนิยมเป็นอย่างมากเราจะเทียบเคียงได้กับพระเจดีย์ลายรอบๆเอ่อ พุทธบาทสระบุรี หรือพระเจดีย์ที่อยู่บริเวณวัดพระแก้วเมืองเพชรบุรีก็ใช้หินอ่อนประกบเช่นเดียวกันนะครับหรือมีอีกที่หนึ่งคือพระพุทธรัตนสถานซึ่งเป็นสถานที่เป็นพระอุโบสถศีลสำหรับให้เจ้านายลงพระอุโบสถซึ่งตั้งอยู่ในสวนศิวาลัยในพระบรมราชวังเพราะฉะนั้นการประกอบพระวิหารที่ใช้หินอ่อนประกบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่นิยมมากของล้นเกล้ารอสี่นะครับเคยไปกราบท่านเจ้าคุณที่วัดท่านบอกว่าเนื่องจากทรงเล็งเห็นว่าวัดจะไม่ต้องมีการดูแลรักษาในการทำความสะอาดเยอะมากนักไม่ต้องทาสีมากนักนะท่านผู้ฟังก็เลยใช้หินอ่อนประกบซะเลยนี่คือเอกลักษณ์ของวัดนี้แล้วหน้าบันของวัดเนี้ยยังปรากฏตาพระราชลัญจกรในล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ด้วยนะครับเป็นพานแว่นฟ้าสองชั้นเทิงขึ้นไป ประดิษฐานพระมหาพระมหาพิชัยมงกุฎ ซึ่งสอดคล้องกับเอ่อพระประพิชัยว่าเจ้าฟ้ามกุฎประดับเบญจาโดยรอบนะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญของวัดนี้คือพระประธานครับพระประธานของวัดนี้ชื่อว่าพระพุทธสิหิงคปฏิมากร เป็นพุทธรูปพระพุทธสิหิงค์ที่ได้รับแรงบันดาลใจเลียนแบบมาจากพระพุทธสิหิงค์ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือมิวเซียมแห่งชาติปัจจุบันนี้นะครับเอกลักษณ์ของการทำพุทธรูปสมัยรุ่นเก้ารอสี่นะครับหลายท่านคงจะเคยได้ยินมาหลายกระแสคือจะทรงนำพุทธวรกายที่มีร่างกายใกล้มนุษย์คล้ายมนุษย์มากที่สุดก็เช่นเดียวกันวัดนี้จะเป็นวัดที่สถิตของนิกายธรรมยุติกนิกาย ธรรมยุตินิกายเนี่ยเป็นนิกายที่ล้นเกล้ารอสี่ได้ทรงประกาศจัดตั้งขึ้นเพื่อให้จัดระเบียบการปกครองสงฆ์และวัดปฏิบัติของสงฆ์ให้ตรงกับพระธรรมวินัย ถ้าเรามาเทียบเคียงเราแบ่งคำคำว่าธรรมยุตินิกายเนี่ยก็คือทุกอย่างยุติด้วยธรรมะเป็นต้น เมื่อเราเดินทางเข้ามาบริเวณในวัดเนี่ยนอกจากพระวิหารที่สวยงามงดงามแล้วเนี่ยด้านในยังมีการเอ่อวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านบนเป็นผู้เทพเทพธิดาเทพบุตรเหาะเหินเดินอากาศโอ้โหเขาวาดเมฆได้สวยงามมากถ้ามีโอกาสได้ไปต้องขอเชิญด้วยแล้วระหว่างพระบัญชรหน้าต่างเนี่ยก็มีการวาดรูปพระราชพิธีสิบสองเดือน ซึ่งเป็นบทพระนิพนธ์สำคัญชิ้นหนึ่งในล้นรัชกาลที่ห้านะครับก็มีตัวอย่างพิธีต่างๆที่ปรากฏมากมายอย่างเช่น เดือนห้าพิธีประเด็จตก เดือนหกพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อย่างกรณีพระราชพิธีที่วาดที่ฝาผนังของพระวิหารวัดราชราชประดิษฐ์เนี่ยเดือนหกจรดพระนางคันแรกนาขวัญก็คือเป็นพิธีพุทธกับพราหมณ์ที่ล้นเกล้าเราสี่ได้ทรงลื้อฟื้นขึ้นนะครับพืชมงคลเป็นพิธีของพุทธจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีของพราหมณ์ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเดือนเจ็ดทูลน้ำล้างพระบาทเดือนแปดเข้าพรรษาช่วงนี้พอดีเลยเราจะเห็นในข่าวพระราชสำนักนะครับที่ล้นเกล้าและและทูลและทูลกระหม่อมทุกองค์นั้นได้ทรงถวายเทียนจำนำพรรษาตามที่ต่างๆหรือแม้แต่งานประเพณีแห่งเทียนพรรษาที่ดังมากของประเทศไทยที่อุบลราชธานีก็จัดในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นเดือนสิบอย่างเงี้ยก็มีพิธีสารทมันก็ไปตรงสอดคล้องกับงานบุญวันสารทเดือนสิบชาวใต้นครศรีธรรมราชและก็ตรงกับวันสารทของทางภาคกลางด้วยเช่นเดียวกันนี่คือตัวอย่างภาพวาดที่ประกอบอยู่บริเวณผนังด้านในของพระอุโบสถ
อืม
วัดราชบัณฑิตนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับบริเวณ ภายรอบนอกฐานไพทียังมีปราสาทพระจอม ปราสาทพระจอมเนี่ยจะเป็นปราสาทสองหลังอยู่ขนาบซ้ายขวาของพระวิหาร ปราสาทพระจอมภายในเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับลงรักปิดทองสวยงามมากประทับยืนอยู่บนฐานที่ตรงฐานเนี่ยมีการวาดรูปพระแท่นราชบัลลังก์สำคัญองค์หนึ่งชื่อว่าพระที่นั่งภัทรบิฐ คำว่าพระที่นั่งภัทรบิฐนะอันหมายถึงที่อันเหมาะสม เป็นพระที่นั่งสำคัญมากสำหรับล้นเกล้าราชการต่างๆทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก รับเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ รับเรื่องรับเครื่องราชูปโภคและสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีถ้าเราไปที่วัดราชบัณฑิตจะเห็นภาพวาดอันนี้ปรากฏอยู่ที่ใต้ฐานพระบรมรูปล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ที่ปราสาทพระจอมถามว่าของจริงอยู่ที่ไหนของจริงทอดอยู่ที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณทิศตะวันตกหันหน้าสู่ทิศตะวันออกเราคงจะเห็นตอนงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของล้นเกล้าเราด้วยเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีปราสาทพระไตรปิฎกซึ่งเป็นพระไตรปิฎกที่เก็บรวบรวมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่และมาบูรณะเสริมเติมแต่งสมัยรัชกาลที่ห้านะครับวัดราชบัณฑิตเนี่ยสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็ตอนปลายๆรัชกาลแล้วเพราะว่าล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นั้นทรงเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสิบเอ็ด ธรรมเนียมการสร้างวัดที่มีชื่อว่าวัดราชประดิษฐ์เนี่ยตามโบราณของคนไทยท่านผู้ฟังครับเรามีความเชื่อถือว่าเมืองหลวงสำคัญกรุงสำคัญพื้นที่สำคัญจะต้องมีวัดที่เป็นมงคลนามกับแผ่นดินสามชื่อ ก็คือไปไหนคุณก็เจอสามชื่อวัดเนี่ยไม่ทราบคุณอ๋อพอคุ้นสามชื่อดังต่อไปนี้ไหมเช่น
ค่ะ
วัดมหาธาตุ
ค่ะ
วัดราชบูรณะวัดราชบัณฑิตคุ้นสามชื่อวัดนี้ไหมครับ
คุ้นมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ใช่เราไปอย่างอย่างน้อยๆวัดมหาธาตุเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมฮะ
อา ใช่
ถ้าเมืองไหนรัฐไหนที่เป็นเมืองโบราณจริงๆน่ะคอนเซ็ปต์ของรัฐภาคกลางจะประกอบด้วยวัดสามวัดนี้เสมอครบอย่างเช่นวัดมหาธาตุราชบูรณะวัดวัดราชบัณฑิตกรุงเทพครบ พระนครศรีอยุธยาครบนะครับรู้สึกว่าพิษณุโลกก็เกือบจะครบหรือถ้าไม่ครบอย่างน้อยต้องมีหนึ่งวัดคือวัดมหาธาตุอันหมายถึงที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุวัดราชบุรณะอันหมายถึงพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้บูรณะค้ำชูพระพุทธศาสนาและวัดราชบัณฑิตอันหมายถึงพระมหากษัตริย์ทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาด้วยเป็นต้น นะครับและในวัดเนี้ยเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้บอกว่ามีพระมณฑปปราสาทเอ่อรูปรูปเขมรพรหมพักยอดปราสาทพระจอมกับปราสาทพระไตรปิฎกเนี่ยยอดของปราสาทจะมีการประดับลายปูนปั้นรูปพรหมพักแบบบายน คุณหมอเคยรู้จักหรือเคยไปเที่ยวปราสาทบายนที่เมืองเขมรไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะอาจารย์คะ
โอ้ถ้ามีโอกาสคุณหมอท่านผู้ฟังต้องไปมันอลังการมากเลยนะเป็นปราสาทหินทรายที่เขาก่อขึ้นมาถ้าจำไม่ผิดนะห้าสิบสี่ยอด
ค่ะ
หนึ่งยอดนะมีหน้าสี่หน้ารวมแล้วก็สองร้อยสิบเก้าหน้าถ้าคูณเลขไม่ผิด ไอ้การที่มียอดปราสาทที่มีสี่หน้าเนี่ยไอ้ปราสาทบายนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยจนส่งผลอิทธิพลไปสู่ประตูโบสถ์ประตูวัดประตูพระที่นั่งประตูเอ่ออาคารยอดอาคารยอดโบสถ์เป็นต้นรวมทั้งยอดของปราสาทขอมและยอดของพระไตรปิฎกทีนี้ความหมายของยอดปราสาทหรือยอดประตูที่มีสี่หน้าเนี่ยเราจะอธิบายได้หลายนัยยะสำคัญด้วยกัน นัยยะสำคัญที่หนึ่งหมายถึงหน้าของพระมหากษัตริย์ที่ดูแลประชาชนทั้งสี่ทิศก็คือสี่ทิศหลักเหนือออกตกใต้ แต่การต่อมาก็มีการสร้างพระราชบัลลังก์อีกองค์หนึ่งนะฮะที่รัชกาลที่สี่ทรงสถาปนาขึ้นชื่อว่าพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์คู่กับพระที่นั่งภัทรบิฐที่ได้กราบเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ อัฐทิศแปลว่าแปดก็คือทิศย่อยเพิ่มอีกสี่ เราจึงมีคำสำคัญคือจตุรทิศกับอัฐทิศเกิดขึ้นนะครับทีนี้ส่วนพรหมส่วนพรหมสี่หน้าที่เรียนบอกไว้ว่าหมายถึงพระพักตร์ของพระมหากษัตริย์ที่ดูแลประชาชนทั้งสี่ทิศหนึ่ง ยังหมายถึงพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่ดูแลความเป็นอยู่ของมวลชนทั้งสี่ทิศและยังมีหลักธรรมหลักธรรมหนึ่งที่สอดคล้องกับยอดปราสาทยอดประตูที่มีพรหมสี่หน้าคือคติธรรมว่าโดยการปกครองคนเราเรียกว่าพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่เนี่ยเป็นคติสำหรับผู้เป็นกษัตริย์กับผู้เป็นชนชั้นปกครองจะประกอบไปด้วยความมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพราะนั้นถ้าหลายท่านไม่มีโอกาสได้ไปปราสาทบายนก็สามารถไปดูได้ยอดประตูบางประตูในวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังหรือมาดูได้ที่ปราสาทพระจอมและปราสาทพระไตรปิฎกเป็นต้นทีนี้ในปราสาทพระไตรปิฎกหลังหนึ่งเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเดิมทีเดียวเป็นคัมภีร์ใบลาน ประดิษฐานไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมแต่เป็นองค์เก่านะครับในพระบรมราชวังต่อมาก็มีการดูแลรักษาจัดทำเป็นกล่องบรรจุใบลานจำนวนทั้งสิ้นแปดสิบเจ็ดกล่อง ทำด้วยไม้ประณีตลักษณะงานคร่ำไทยหรือเรียกว่าอินเลย์ คุณออกจากคำว่างานคร่ำไหมครับ
อ่าคุ้นๆอยู่นะคะอาจารย์คะ
งานคร่ำถ้าฟังคุณอ๋อมันจะมีลักษณะถ้ามองจากผิวเผินเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเครื่องถม
อ่า
แต่งานคร่ำคือเอาเส้นทองเหลืองหรือเส้นเงินกดลงไปเป็นลายในเนื้อโลหะเรียกว่างานคร่ำเป็นกล่องที่สวยงามมากและก็ประดับตาพระราชลัญจกรของรัชกาลที่สี่ด้วยนะครับซึ่งรัชกาลที่ห้าได้ทรงการบูรณะในภายหลังเราจึงเรียกพระคัมภีร์ใบลานฉบับสองรัชกาลเป็นเอกลักษณ์สำคัญของที่วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามด้วยนะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ไม่พูดไปได้คือภายในพระอุโบสถยังมีสิ่งที่สำคัญก็คือบานประตูประดับมุกไฟญี่ปุ่น ถือเป็นมุกไฟญี่ปุ่นที่หาดูยากมากเลยนะครับเราเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งตอนฉลองสองร้อยปีทรงผนวชนะครับมุกไฟเนี่ยเป็นมุกที่มีความแวววาวมีสีรีเฟกสะท้อนชมพูเหลืองขาวเขียวต่างกับมุกไฟปกติซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไทยเราเนี่ยเรามีกรมช่างมุก กรมช่างมุกผู้ที่ดูแลก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอชั้นที่สี่พระองค์เจ้าเกษมศรีสุภโยคกรมหมื่นทิวากรมวงประวัตินะครับแล้วก็มีการดูแลเรื่องประตูมุกมาเก่าแก่ปัจจุบันเลิกไปแล้วเพราะว่าการทำมุกมันสิ้นเปลืองมากเราสามารถไปดูบานประตูมุกที่สำคัญได้คือที่บานประตูปราสาทพระเทพบิดรหนึ่ง บานประตูพระวิหารวัดราชบพิตรฝั่งตรงข้ามวัดราชประดิษฐ์หนึ่งและบานประตูภายในพระวิหารของวัดราชประดิษฐ์หนึ่งด้วยและเมื่อเข้าไปในพระวิหารแล้วจะพบกับนาฬิกาพระพิเชษฐ์ ซึ่งเป็นนาฬิกาแบบฝรั่งเศสโบราณสวยงามมากอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากให้เชิญชวนไปไหว้พระสักการะและก็ได้เห็นของสวยของงามของสวยของงามทั้งหมดที่มีค่าประดับวัดเนี่ยมีความหมายคือถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อน้อมเกล้าถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีโอกาสขอเรียนเชิญมาเยี่ยมชมที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามครับ
ค่ะนะคะและนี่คือเรื่องราวที่เราฝากกันไว้นะคะสำหรับวันวาน Diary ในวันนี้ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยวโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ